ตอนที่ 65 นะครับ ถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้ไป พวกเราจะเริ่มการแข่งขันหาคู่หูกันค่ะ หืม แล้วเราจะไปหาจากที่ไหน เอ๊ะ นี่ชินจันนา ตามฉันมาเร็ว เอ๊ะ นี่นายจะไปไหนน่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าอะไร แต่ให้ไวเลย เราจะต้องชนะให้ได้ ขอครูดูกระดาษของเธอหน่อยนะ ครับนี่ครับ ลูกสุนัข ซอนาเป็นลูกสุนัขงั้นเหรอ นี่ ทำไมฉันถึงเป็นลูกหมากันล่ะ ฉันเป็นจิ้งจอกต่างหากล่ะ นี่นายไม่รู้หรือไง นี่ก็เพื่อทำให้ทีมสีฟ้าของเราชนะไงซอนนา แต่ถึงอย่างนั้น ฉันจะทำให้เราชนะให้ได้ และครั้งหน้าฉันจะต้องเป็นหัวหน้าห้อง ทุกคนมาร่วมมือกันเถอะ ป๊อกป๊อกป๊อก เอ๊ะ เธอเป็นลูกสุนัขจริงๆสินะ พี่ชาย ฮุนเอ ทำมาให้ค่ะ น่าอร่อยจังเลย ว่าแต่ที่อยู่บนข้าวนี่ใครเหรอ พี่ชายไงคะ น้อยดูหมอนั่นทำหน้าเข้าสิ ทำไมนายถึงทำดีกับเราไม่ได้ครึ่งกับทำดีกับฮุนเอเลยล่ะ นายกล้ามาก มาเรียกซอนนาว่าเป็นหมาได้ไง ไร้สาระชะมัด พวกเธอไม่ได้น่ารักแบบน้องฉันนี่นา แถมเธอยังบังคับฉันให้ไปแข่งตามหาสิ่งของอีก นั่นก็เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้น นายก็ทะเลถลายไปทั่วน่ะสิ ตราบใดที่ฉันได้เป็นหัวหน้าห้อง แล้วก็ชนะเลิศป.3/3 ของเราจะต้องเป็นห้องเรียนที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดแน่นอน เท่ความสามารถ หัวหน้าห้องเทอม2 คิมมินจี ไม่ใช่ว่าเพราะคุณครูโดซุนสัญญาว่าจะเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์ถ้าเราชนะหรอ จะยังไงก็เถอะ ถ้าบ่ายนี้นายหนีไปอีกละก็ ฉันจะไม่ปล่อยนายไว้แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ยากมากเลยค่ะ พยายามได้ดีมากเลย เจ็บตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ค่ะ หนูไม่เป็นไรเลย พี่แม่ฮายัง อะไรคือพี่แม่ งั้นเหรอ พี่แม่ก็ดีเหมือนกันนะ ฟังดูแล้วพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครดีจ้ะ แม่ใหม่ของซองฮายัง มินโซจิน ใช่ไหมจ๊ะ อีกไม่กี่เดือนก่อน พ่อของฮายังได้แต่งงานใหม่กับคุณมินโซจี มินโซจีเป็นลูกสาวคนรองของคุณปู่มินจูซิก แห่งอลิสกรุ๊ป ผู้บริหารอลิสกรุ๊ปมินจูซิก ในการแต่งงานครั้งนั้น เด็กทุกคนต่างประหลาดใจ เหมือนได้รู้ความจริงที่ว่าผู้บริหารของอลิสกรุ๊ปคือคุณปู่ที่เคยเล่นกับพวกเขา คุณปู่ก็ยังเป็นเหมือนคุณปู่เหมือนเดิมนะครับ เฮ้เฮ้ ขอบใจนะ แต่เมื่อรู้แบบนั้น พวกเขาก็ยอมรับมันได้โดยไม่มีปัญหาอะไรมากนัก ยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนว่าฮายังจะยังอึดอัดใจที่ต้องเรียกคุณมินโซจินว่าแม่อยู่ หนูจะพยายามเรียกพี่สาวว่าแม่ให้ได้เลยค่ะ ตายจริง ฮายังเธอเรียกผิดอีกแล้วนะ เย้ <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะ ตอนบ่ายเราควรไปงีบสักหน่อยสินะ <laughs> หลังสวนดอกไม้คงไม่น่ามีใครอยู่ งั้นเราก็ไปงีบที่นั่นดีกว่า นี่ยัยลูกหมามาทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันบอกนายแล้วไงว่าฉันไม่ใช่หมาน่ะ พวกนายคนอื่นเรียกฉันว่าลูกหมาไปด้วยเลย ทำไมล่ะลูกหมา ก็ไม่เห็นจะแย่เลยนี่ ฟังดูแล้วไม่เหมือนใครดีออก ว่าแต่เธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่งั้นเหรอ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ฉันรู้ว่าหนูควรทำอะไรค่ะ ทำไมแม่ถึงต้องมาสนใจด้วยว่าหนูจะเป็นเพื่อนกับใคร มินจี มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฟังสิ่งที่แม่กำลังจะพูดก่อนสิ ลูกสนิทกับฮึนอาและฮึนซยอกได้ และจะยิ่งดีถ้าลูกสนิทกับฮายังให้มากกว่านี้ตอนนี้ แต่แม่จะดีใจมากเลยถ้าหนูอยู่ให้ห่างกับซอนนาเข้าไว้ นั่นแหละที่หนูอยากจะบอกว่าทำไมแม่ถึงมาต้องสั่งหนูด้วย ว่าใครหนูที่หนูควรจะคบเป็นเพื่อนนะ ก็ซอนนาเป็นลูกครึ่งมนุษย์นี่จ๊ะ ฮะ มินจี ลูกอาจจะไม่รู้แต่คนส่วนใหญ่มองพวกครึ่งมนุษย์ไปทางที่ไม่ค่อยดีนักหรอก ลูกรู้สึกหรือเปล่าว่าคนอื่นเขาจะพูดยังไง ถ้าเกิดว่าเราไปคบกับลูกครึ่งมนุษย์ อ่า ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้มานานแล้วล่ะ ว่าคนอย่างฉันคงไม่มีเพื่อนไม่ได้ แล้วพวกเราล่ะเป็นอะไรกัน ฉันรู้นั่นน่ะเป็นเหตุผลที่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าขอบคุณและขอโทษพวกนายไง ที่จริงฉันมาที่นี่เพื่อเรียกมินจี แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันค่อนข้างน่าอายแล้วล่ะ เราไปกันเถอะ อึนอา ต้องไม่เป็นไรแน่ เชื่อในตัวคิมมินจีสิ แม่คนคนอื่นเขาก็บอกกันว่าลูกคอยไปไหนมาไหนเธอตลอด ลูกไม่ควรคบกับเด็กอื่นเป็นเพื่อนเธอนะ ลูกชอบให้คนอื่นมาว่าลับหลังลูกแบบนี้หรือไง อึนอา ไม่เป็นไรหรอกพวกเราไปกันเถอะ แต่ถึงยังไง เธอก็ซอนาน่ะ ซอนาเป็นเพื่อนหนูอยู่ดี เออ เอาเหอะ อีกเดี๋ยวลูกก็คงจะรู้เองแหละ ถ้าถึงตอนนั้นอย่ามาเสียใจร้องห่มร้องไห้บอกว่าหนูผิดไปแล้วที่ไม่ฟังแม่ทีหลังก็แล้วกัน อืม หนูไม่เสียใจหรอก ดูเหมือนทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้วสินะ ยัยลูกหมาไปกันเถอะ ก่อนที่พวกเราจะถูกจับได้ นี่นายจะเรียกฉันว่าลูกหมาไปอีกนานไหมเนี่ย อึนอา ว่าไง วันนี้เราต้องคว้าอันดับหนึ่งมาให้ได้เลยนะ เราต้องทำให้มินจีอารมณ์ดีขึ้น แน่นอนอยู่แล้ว บึง ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกนายกันน่ะ ทำไมมีอะไรงั้นเหรอ ทำไมนายถึงพยายามจังเลยล่ะ แบบนี้ไม่สมเป็นนายเลยนะ หมายถึงอะไรนะ ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้มาตลอดแหละ วิ่งผลักป.3/3 ทีมสีน้ำเงินเป็นผู้ชนะ ง่ายอย่างกับปอกกล้วยเข้าปากเลย ลิมโบ ลอดไม้ป.3/3 สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ วิ่งสามขา ชั้นป.3/3 ทีมน้ำเงินเป็นผู้ชนะ และห้องที่ชนะการแข่งกีฬาประจำฤดูไม้ร่วงปีนี้ได้แก่ ทีมสีฟ้าชั้นป.3/3 ค่ะ ผู้ชนะ เห็นไหมล่ะ ถ้าเราพยายามพวกเราก็ทำได้ พวกเธอก็ต้องเรียกฉันเป็นหัวหน้าคนต่อไปนะ เอ๊ะ พวกนายพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วล่ะ ฮะ นี่พวกเธอทำอะไร 1 2 3 เยี่ยม อีกรอบหนึ่ง นี่พอได้แล้ว 1 2 3 ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนที่ 65 ตอนนี้ก็น่าจะชนจีนแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณสักพักเดี๋ยวผมจะหามาลงเพิ่มเติมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ